ในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากระแสของการเหมือนแบบเรียกร้องสิทธิของผู้หญิงเนี่ยมันก็ออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพราะอะไร
ค่ะ
เพราะผู้หญิงเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่ในบางอย่างนะคะ
อืม
เหมือนกับใกล้เคียงกับผู้ชายได้ หรือแม้กระทั่งสามารถทำทดแทนได้ อย่างเช่นความสามารถต่างๆนานานะคะแต่ทั้งนี้หนึ่งเรื่องที่มันยังไม่จากไปจากสังคมของเราก็คือการถูกลวนลาม หรือการถูกล่วงละเมิด
ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ล่าสุดเหตุการณ์ในการล่วงละเมิดนะคะ ก็เกิดขึ้นค่ะ กับคุณใบบัวเป็นสาวนางงามนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ โดยกรณีนี้นะคะ นางสาวสโรชาอายุ 24 ปี หรือใบบัว นางงามไหมขอนแก่นปี 2560 ได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือนภัยผ่าน Facebook ส่วนตัว ว่าถูกพนักงานไรเดอร์แบรนด์ดังลวนลาม ขณะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เอาจริงมาน้องคาเรนอยู่ในจังหวัดขอนแก่นมีไม่กี่แบรนด์
ค่ะ อืม
สามารถแบบ รู้ได้เลยว่ามีแบรนด์ไหนบ้าง คือเหมือนกับไม่ได้เยอะเหมือนที่ในพื้นที่กรุงเทพนะ
ค่ะ
โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในวันที่ 16 ตอนเกือบตีหนึ่งได้เรียก ไบค์ก็คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ จากหลังมอในที่นี้ก็คือหลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะไปในเมืองค่ะ
อืมๆ ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้ห่างไกลกันมาก โดยตอนแรกเนี่ยที่ใช้บริการก็ยังพูดคุยกันปกติ แต่พอใกล้ถึงที่หมาย คนที่เป็นคนขับจักรยานยนต์เนี่ยกลับพาขับอ้อม ไม่ไปส่ง หลังจากนั้นนะคะ ก็มีการเอื้อมมือเนี่ยมาลูบส่วนใบบัวนะคะ
อืม
เธอก็ตกใจแต่เธอก็ได้ใช้มือเนี่ยปัดออกไปหลายรอบ จนกระทั่งก็สามารถเอาตัวรอดออกมาได้ โดยสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ก็คือคุณใบบัวได้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางพันตำรวจโทสุพันธ์สุพิไลกุลค่ะ รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่น ออกมาเปิดเผยหลังจากที่ทำการสอบปากคำน้องใบบัวผู้เสียหายในคดีอย่างละเอียด และได้ติดต่อไปยังไรเดอร์คู่กรณีที่ถูกกล่าวหา แต่ปรากฏว่าไม่พบตัว
ค่ะ อืม
ปิดบ้านเงียบเลย ไม่สามารถติดต่อได้ ก็เลยได้ออกหมายเรียกไปแล้วนะคะ โดยภูมิลำเนาของนายคนนี้คนที่ลวนลามน้องใบบัวเนี่ยเขาก็อยู่ในจังหวัดเดียวกันแต่ต่างอำเภอก็คืออำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น โดยในขณะนี้ในทางคดีก็อยู่ระหว่างการรอตัวไรเดอร์มาสอบปากคำและแจ้งข้อหาอนาจารตามขั้นตอนนะคะ
ค่ะ
หากไรเดอร์รายนี้หลบหนีไม่มาตามหมายนัด ทางพนักงานก็จะพิจารณาใช้ดุลยพินิจในการออกหมายเรียกครั้งเดียวหรือ2ครั้ง หรือสามารถออกหมายจับได้ทันที
อืมค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันยังเกิดขึ้น คือถ้าไม่มั่นใจอย่าเดินทางแล้วคือช่วงเวลาก็คือกลางคืน
ใช่ค่ะ
คือโดยปกตินะถ้าเราใช้ชีวิตเป็นเหมือนแบบประจำวันเรามีการเดินทางแบบนี้เราก็อาจจะแบบไม่เป็นไรหรอกแต่บางทีอะเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
โดยไม่คาดคิดไงอืม
ใช่เราก็ไม่รู้ไงฉะนั้นก็ต้องระวังตัวนะคะอันนี้ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับคุณใบบัวนั่นเองค่ะ